สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตุนพามาดูโต๊ะไม้ที่เป็นรูโบอย่างนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยเป็นไงโบสี่รูเลยนะคะ แต่ในความโบเนี้ยก็ยังมีความสวยงามเราสามารถนำมาปกปิดได้นะคะ คืออันนี้เลยนะคะ กล่องปลั๊กที่ฝังอยู่ในไม้เนาะอันนี้เดี๋ยวตุนจะใส่ให้ดูใส่นี้ดีกว่านี่ค่ะอันนี้เป็นเรซินสีใสนะ เป็นไงคะทุกคนเนียบมากเลย พอใส่แล้วนะคะ สวยมากๆเลยค่ะเลือกอันนี้ก็สวยนะคะ แล้วก็แบบโต๊ะก็เข้ากันมากๆเลยนะคะ แต่ว่าตัวที่เหลือเนี่ยอยู่กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวอีกวันสองวันนะคะตูนจะไปส่งกรุงเทพเนาะก็จะใส่ครบทุกตัวเดี๋ยวให้น้องๆเอารูปมาฝากกันนะคะ อันนี้นะคะเป็นโต๊ะไม้จามจุรีนะคะ ทุกคนเผื่อใครถามนะโต๊ะไม้จามจุรีที่กว้างเมตร15นะคะ หรือประมาณเมตร20นะคะ ยาวประมาณ4เมตร80นะคะ ก็คือเป็นไซส์ที่หายากนะคะ แล้วก็เป็นจามจุรีที่ใหญ่ที่สุดของตูนตอนนี้นะคะ ที่ไม่มีแบบแผลอะไรเลยนะคะ อันนี้เรามาเจาะให้โบเอง แล้วก็ขอบตรงนี้นะคะมนอันนี้ตัดครึ่งนะคะ อย่างที่ทุกคนแบบเกือบจะไม่เห็นแล้วนะคะ ก็คือตัดครึ่งนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ขึ้นลิฟต์นะคะ ก็คือชั้นสูงก็เลยจะต้องผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็ยกชิ้นหนึ่งแล้วก็ยกชิ้นหนึ่งนะคะ เอาไปเป็นโต๊ะประชุมนะคะ อยู่ด้านบนน้องก็จะไปอยู่ที่สูงเลยนะคะ ลูกค้าตุนฝากน้องคนนี้ด้วยนะรักมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ด้วยกันมาแบบพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ใหญ่ที่สุดด้วย ถ้าสมมุติว่าใครอยากเห็นไม้อะไรแปลกๆนะคะ หรือว่าลายไม้ธรรมชาติแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามช่องตุนไว้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ